สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลลี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับแนวทางการตกแต่งนะคะในรถรุ่น NextGenRanger 4 ประตู XLT ค่ะ รุ่นนี้เป็นขับ 2 นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดสำหรับวันนี้ค่ะลูกค้าซื้อนะคะ ก็พร้อมแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยสุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ 974,000 บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะสำหรับรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกแต่งในวันนี้ วันนี้ตัวรถที่พามาน้องเป็นสีขาวนะคะ สิ่งที่เลือกตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองนะคะ ที่คุ้นเคยกันดีตัวอักษร FORD ค่ะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย พี่ๆสามารถเลือกเปลี่ยนสีตามใจชอบได้เลยนะคะ สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ ในส่วนของตัวชิ้นงานกระจังหน้าเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีไฟ LED นะคะ 3 จุดที่กระจังหน้ามาให้แบบนี้เลย ในส่วนของไฟหน้าบ้างค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะก็เป็น LED Multi Reflector จากโรงงานค่ะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็รุ่นนี้เป็นมีแบบแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยนะคะ ดังนั้นก็จะมีตัวระบบ Auto High Beam ค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมาให้นะคะ ไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวค่ะ เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าค่ะ ใส่ตัวชิ้นงานเป็นครอบไฟหน้าสีดำเงานั่นเองนะคะ จะได้รับกันกับตัวอักษร FORD นั่นเอง ในส่วนของกันชนหน้าค่ะและชายกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วจากโรงงานนะคะ เป็นฮาโลเจนค่ะ แล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจเสริมนะคะ ดังนั้นรุ่นนี้ด้านหน้าน้องจะมีในส่วนของตัวระบบเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินนั่นเอง ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วขนาด 3 นิ้วสีดำผิวเป็นเปลือกส้มค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นล้อค่ะ ล้อลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กขนาด 18 นิ้วจับคู่กับยาง AT นั่นเองนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะเป็น 265 60 R18 ค่ะ แล้วก็แก้มข้างสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็ตัดด้วยสีโครเมียมพร้อมครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ บานใหญ่ทัศนวิสัยดีมากๆเลย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสำหรับกันสาดเลือกติดเป็นกันสาดแต่งนะคะ ตรงรุ่น 4 ชิ้นแบบนี้ ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ค่ะ ต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านข้างตัวรถที่เพิ่มเติมจะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดค่ะ สวยงามด้วยแล้วก็ยังป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเองตัวชิ้นงานเป็นสีดำเงา มือเปิดสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ แล้วก็วันนี้ให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกที่ลูกค้าเลือกออกแบบดีไซน์ค่ะ Natural มากๆเลยมองแล้วสบายตามากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ เพิ่มเติมชิ้นงานเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ชิ้นงานเป็นสีดำเงานะคะ รุ่นนี้มีขอบกระบะ liner ที่มีในส่วนของตัวร่องนะคะ รูตรงนี้ไว้ support เวลาลูกค้าเผื่อไปเสริมในส่วนของตัว roll bar เหล็กนั่นเองไม่ต้องเจาะเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็มีบันไดเหยียบค่ะ ขึ้นท้ายกระบะให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานสำหรับไฟท้ายค่ะหล่อๆสวยๆแบบนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เดิมไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ วันนี้ทำการเปลี่ยนค่ะพี่ๆเป็นไฟท้าย LED แบบ Full LED เลยนะคะ และเลือกใส่ตัวชิ้นงานเป็นครอบไฟท้ายสีดำเงาแบบนี้ ในส่วนของครอบฝาท้ายค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมนะคะทำให้รถนะคะดูเท่มากยิ่งขึ้น ตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย แต่วันนี้ค่ะทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ลูกค้าเลือกสีตัวอักษร FORD เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ตัวชิ้นงานครอบฝาท้ายตัวนี้ค่ะทำการเว้าโลโก้ไว้นั่นเองนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้มีกล้องถอยหลังฝังใต้โลโก้มาให้จากโรงงาน ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายค่ะชายกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจเสริมเพิ่ม ดังนั้นน้องจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหลังนั่นเอง บอกก่อนค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็เรียนตามตรงเลยค่ะว่าเป็นรุ่นที่ ไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ถ้ามีก็คือจะหายากมากๆ แล้วก็สีอาจจะไม่ได้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ แต่แนวทางการตกแต่งที่พี่ๆเห็นอยู่ในวันนี้ ถ้าชอบและถูกใจ โดนใจสามารถนำไปแต่งนะคะสำหรับ เรนเจอร์นะคะ 4 ประตูได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ยังไงแล้วถ้าชอบนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ พี่ๆส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นที่ จะมาแทนในส่วนของตัว XLT ก็จะเป็น XLS นั่นเอง สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่อยู่ เบอร์โทรและ ID Line ด้านล่างนี้นะคะ รับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ทุกรุ่นได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย